ปลาหมึกทอดกรอบ สูตรน้ำมันไม่กระเด็น สูตรหน้าไม่พัง ส่วนมากคนทอดทอดปลาหมึกทอดกรอบ เจอปัญหาน้ำมันกระเด็น สูตรนี้ไม่กระเด็นแน่นอนค่ะ
มาดูวิธีทำปลาหมึกทอดกรอบกันนะคะ อันดับแรกเรานำปลาหมึกสดมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ นำปลาหมึกมาแยกหัวแยกตัวออกจากกันนะคะ แล้วก็ตัดตาออก ล้างน้ำให้สะอาด นำปลาหมึกมาหั่นเป็นบ้องๆ แล้วเรานำมาใส่ซอสปรุงรสนิดหน่อยเพิ่มรสชาติให้ปลาหมึกค่ะ แล้วคลุกเคล้าปลาหมึกกับซอสให้เข้ากัน อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมคือแป้งทอดกรอบค่ะ นำปลาหมึกมาคลุกแป้งทอดกรอบที่เราเตรียมไว้ คลุกให้ทั่วทั้งตัวนะคะ คลุกเคล้าให้จนปลาหมึกเป็นตัวสีขาว เพื่อที่เวลาเราไปทอดจะได้น้ำมันไม่กระเด็น คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ นี่จนตัวขาวแบบนี้เลย นี่คือเคล็ดลับของการทอดปลาหมึกไม่ให้น้ำมันกระเด็นค่ะ แล้วเรานำกระทะตั้งไฟเทน้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อน เราก็ใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ ปลาหมึกที่เราคลุกแป้งไว้ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ทอดจนปลาหมึกเหลือง ได้ที่กรอบ เราก็ตักขึ้นมาเลยค่ะ แล้วนี่คือวิธีทอดหนวด ทำเหมือนกันเลยค่ะ นำหนวดไปคลุกแป้งทอดกรอบให้ขาวให้ทั่วหนวด แล้วก็นำมาลงทอดในกระทะ เหมือนกันค่ะ ทอดใช้ไฟปานกลาง ทอดไปเรื่อยๆจนกรอบ จนสุก นี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาหมึกทอดกรอบ สูตรน้ำมันไม่กระเด็น พร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ น่าทานมากค่ะ เหลือง เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มไก่นะคะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาหมึกทอดกรอบ สูตรน้ำมันไม่กระเด็นค่ะ นี่หน้าผิวเรา น้ำมันไม่กระเด็นใส่แน่นอน สูตรนี้สูตรเด็ดเคล็ดลับของการทอดปลาหมึก นี่ลองชิมดูนะคะ ว่าความกรอบความอร่อย จะเป็นยังไง รสชาติยังไงนี่ดู ดูปลาหมึก ดู นี่เลย สูตรนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ น้ำมันไม่กระเด็นแน่นอน จิ้มด้วยคู่กับน้ำจิ้มไก่ ลองชิมดูค่ะ อืม อืม กรอบมาก อร่อย นี่ อันนี้คือกระดูกปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกก็มีกระดูกนะคะเนี่ยกระดูกปลาหมึก อืม ปลาหมึกสดๆทอดกรอบอร่อยมาก อย่าลืมนะคะ ปลาหมึกทอดกรอบ สูตรน้ำมันไม่กระเด็น สูตรหน้าไม่พัง ส่วนมากคนทอดทอดปลาหมึกทอดกรอบ เจอปัญหาน้ำมันกระเด็น สูตรนี้ไม่กระเด็นแน่นอนค่ะ มีเคล็ดลับอะไรดีๆมาแนะนำ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ไว้นะคะ รอดูวิดีโอหน้า ว่าจะมาบอกเทคนิคการทำอาหารพื้นบ้าน ง่ายๆค่ะ อร่อยด้วย